มาเก็บเห็ดต่อจ้า แกก็เก็บ อ๋อดอกนี้ผุแล้ว หยุมไปด้วย ตรงไหน ไปกองตรงไหนดี ตรงนี้ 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 หญ้ายังชุ่มดีอยู่จ้ะตรงนี้ แต่ว่าเสียดาย มีเดินเดียว มีเดินเดียวน้อยๆ อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่ ดอกนี้ก็เอาไปซะเนาะ เดี๋ยวไม่มีหมู่อยู่ ดอกนี้แห้งแล้ว ดอกนี้ก็แก่แล้ว นี่อันนี้แก่ แก่เกินกินแล้วจ้ะ ขึ้นลาแล้วด้วย ได้ตรงนี้อีกน้อยนึง เดี๋ยวเราจะไปดูป่าข้างในกัน เราเคยจ่งไว้อยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีคนอื่นมาเก็บไปแล้วหรือว่าแห้งไปแล้วก็ไม่รู้จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้ก็มีบลูเบอร์รี่เยอะเลยนะ ข้างๆเห็ดนี่ เออ น่าไล่สดอยู่เด้เนาะ นี่ ไล่สดในป่าบลูเบอร์รี่ ไม่มีใครพาทำ เห็นเห็ดที่เขาว่าเห็ดน้ำหมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจับแบบว่าไม่ไม่ให้มือโดนดอกโดยตรงเนาะ ดูมันน่ากินขนาดไหน ยิ่งดอกเนี่ยยิ่งอ่อนๆเออโดนแล้วแหละ โอ้ยกำลังน่ากินเลย ทำไม่กล้า ไม่รู้ว่ามันใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันใช่ที่กินได้ไหม ดู <laughs> แล้วเราไปถอนมันขึ้นมาทำไมเนี่ย อยากให้เห็นความแบบความน่ากิน นู่นอีกดอกหนึ่ง คือกำลังอ่อนๆ ตัดใจไม่กล้าเก็บไปกินดอก ลองเดินลัดป่ามาดู โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ปาด ปาดเขาคือมาปล่อยไว้อย่างนี้ เขาคือมาปล่อยให้มัน เผาหมด ไม่มีใครมาจริงเหรอ อุ้ยสี สีคืองามงาม สีส้มสวยสวย มีอีก มีอีก นี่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  เอา โอ้ยดีนะที่เดินลัดมาทางนี้ ว้าว แก่หมดแล้วพี่น้องจ๋า ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไม่น่าแก่เลย คือเราไม่รู้ว่าตรงนี้มีเห็ด เราก็ไปแต่ตรงป่า ป่าที่เราเคยไปเก็บนะ ไม่ไม่ไม่ได้เดินลัดมาตรงนี้สักทีจ้ะ จำไม่ค่อยได้ด้วยแหละ อืมผุมาแล้ว มีอีกมีอีก สุกอยู่ในป่าหญ้าก็มีจ้ะ โอ้ย จะได้แท้ เถาเบิด เถาปั่นก้นเก็บแล้วบัดนี้ น่ะ งาม นี่อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องจ๋า บาน อุ้ย ดอกใหญ่ๆ โอ้ยเนาะ ไม่รู้ว่าเขามีตรงนี้ไม่เคยมาสักที โอ้ยยุงจ๋าอย่าเพิ่งกัดได้ไหม สเปรย์กันยุงก็เอาไม่อยู่จ้ะ เฮ้ยดอกใหญ่ๆยังยังไม่แห้ง แก่อยู่แต่ว่ายังไม่แห้งเนี่ยโอ้ยดอกนี้เปื่อย อ่า เอาเหวี่ยงไป ให้มันไปเกิดที่อื่นมั่ง ตรงนี้มีเชื้ออยู่แล้วแหละ แฮ่ ดอกงาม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  ดอกนี่ไม่งาม เอาเป็นเชื้อเนาะ อือเอา <laughs> เหวี่ยงไปทั่วแล้ว เดินไปเรื่อยๆก็เจออยู่จ้ะซุกอยู่ใต้ ซุกอยู่ใต้ต้นไอ้บลูเบอร์รี่ เก็บเห็ดแป๊บนึงจ้ะ เอา มีด โอ้ยยุง ขอบคุณที่รับชมนะจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า